โอ้ย ตกใจหมด อีขาว ขาว ตื่น โอ้ย หมู่เขานอนกินหญ้า อีขาวเป็นหยังนี่ บ่หายใจเลยนี่ พี่น้อง ฝนตกมาบ่ทันเลยครับผม รอบสองก็เหลื่อมแป๊ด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  นี่ รอบเบิ่งอีกรอบนี้ครับผม รอบสาม เขาก็งามเลยครับผมพี่น้อง ถืกพอดีเลย นี่ครับผม เฮ็ดรางน้ำฝนให้งัวครับ เดี๋ยวว่าน้องก็หาตัดไม้ไผ่ก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย มันจะค่ำก่อน ครับผม ทักทายกันกับบ่าวน้อง วัชรกร สร้อยจิตรครับผม ฝนก็ย่อยมาอีกแล้วครับผม ย่อยไปก็ โอ้ย เปียกเลยครับผม เอ็นดูเขา เอ็นเด้าขาดครับผม สำหรับคำศัพท์วันนี้ เอ็นดูก็หมายถึงความรักกันแหละครับผมพี่น้อง <laughs> เอ็นดูเขา เอ็นเด้าขาด เอ้ย เอาครับผม เอาเด้อ ฟ้า ฝนตกฟ้าฮ้องสิบ่ดีครับ พอดีตัดไม้ไผ่ออกมา เขาก็ถือว่าโอเคอะพี่น้อง มาตรฐาน ถืกฝนพอดี รอดตายไปอีกดนครับ นี่ จัดไป อย่าให้เสีย มาตรฐานคือเก่าละพี่น้อง สุขใดเล่าจะเท่าอยู่ทุ่งนา แม่นบ่ครับผม ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว มีแต่ปลาอย่างเดียววะเนาะพี่น้องเนาะ ไป โอ้ ค่ำแล้วพี่น้องผมเอ้ย โอ้ เป็นความจริงแล้วครับผม รางน้ำ รางอาหาร ผู้ พากันนอนม่วนคักเลยเนาะ ครับผม ยามเว็นเฮ็ดบ่ได้ อากาศร้อนครับผม ก็ฝนตกมาก็พอได้ขุดเฮ็ดร่องเฮ็ดหยังให้เขา ทำรางอาหารรางฝนให้เขา เดี๋ยวก็ได้เวลากลับบ้านแล้วพี่น้อง โอ้ย ชีวิตต้องสู้ <coughs> สู้กันต่อไปครับ ขาว เฮ้ย คือเหยียดขาจังซั่น โอ้ย ตกใจหมด ขาว โอ้ หามึงตกใจหมด ฟื้นนี่ซะพี่น้อง โอ้ มึงเฮ็ดจังซี่เด้อขาวเอ้ย โอ้ โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย โอ้ย ครับผม ตกใจหมดอีขาว ขาวเฮ็ดให้แบบตกใจพี่น้อง โอ้ งานเข้าเลย งัวท้องหงายอยู่ โอ้ย ว่าจะท้องอืดเนาะ ขาวเอ้ย เฮ็ดล้างน้ำให้งัวครับผม ล้างอาหารให้งัว ก็เลยนอนเป็นหมู่งัวเลย ฝนตก รอเบิ่งฝนอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง เป็นตาได้จับอึ่งบ่ โอ้ย อ้วนเต็มที่แล้วครับ เห็นบ่ อีหัวโล้น ตาปู นี่แหละครับผมพี่น้องเอ้ย กับมันมี ก็มีแฮงผลักดันเนาะครับเนาะ ได้เฮ็ดได้สร้าง คือว่าแหละพี่น้อง อย่าหยุด อย่าท้อ ถึงว่ามันสิตายไปเอาหยังไปบ่ได้ ก็ขอให้มันได้เฮ็ดได้สร้าง เพื่ออนาคตของครอบครัวไปนะพี่น้องเนาะ ตายไปเอาไปบ่ได้ ไผสิว่าจั่งใดก็ซ่างหัวมัน เฮาได้เฮ็ดได้หยังก็ให้คนข้างหลังได้เห็นก็ถือว่ามีความสุขแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ค่อยว่ากันครับพี่น้อง โอ้ย ตกใจหมด เฮ็ดคอกงัวอยู่ดีๆ ไผสิบ่ตื่น อีขาว มืดมาอีกแล้วครับ ปลดเชือกให้งัวกันครับผม แล้วก็ล้อมดีแล้วล่ะ เมี้ยนอุปกรณ์เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวงัวสิกินถืกตะปูอีก เกียอีก เกินครึ่งทางแล้วครับ ถ้าได้ลงมือทำมันก็มีชัยไปกว่าครึ่งเนาะครับเนาะ เห็นไหมครับ ครึ่งทางแล้ว ครึ่งทางแล้ว เกือบจะลืมปิดคอก โอเคตรงนี้ก็อยู่อยู่แล้ว ไปพี่น้องผม มานี่ก็แค่นี้ได้ครับผมได้นอนเฝ้าหัวให้เฮาถือว่าสุดยอดแล้วครับผมพี่น้อง เอ็นดูเขาเอ็นเด้าขาดเพิ่นหวาโอ้โหไปพี่น้องไปอยู่ดีมีแห้งครับผม มาลุ้นกันมื้ออื่นครับผมให้มันแล้วเลย โอ้ยว่าแต่งูหาขวมัน